ให้ธุรกิจมียอดขายที่มากขึ้นให้ทำ3สิ่งนี้ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจแล้วก็เอาธุรกิจเข้ามาอยู่ในออนไลน์ แล้วคุณก็ต้องการมียอดขายที่เพิ่มขึ้น เพราะวันนี้เนาะถ้าธุรกิจไหนนะคะ ไม่ได้เข้ามาในออนไลน์ค่ะ บอกได้เลยว่าคุณกำลังพลาดโอกาสที่จะทำให้ตัวเองหรือธุรกิจของคุณเติบโตค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณเข้ามาแล้ว มันยังไม่กระเตื้อง มันยังไม่ได้ผลลัพธ์นะคะ ให้ลองทำทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือคุณจะต้องรู้พฤติกรรมของลูกค้าตัวเองก่อน การที่เราจะรู้พฤติกรรมลูกค้า เราก็ต้องรู้จักลูกค้าตัวเองให้ดีค่ะ ดังนั้นลองถามตัวเองว่าวันนี้คุณรู้จักลูกค้าตัวเองดีหรือยัง รู้หรือยังว่าลูกค้าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร มีพฤติกรรมแบบไหน ชอบไปกินข้าวที่ไหน ชอบไปพักผ่อนหรือเปล่า หรือใช้โทรศัพท์แบบไหนรุ่นอะไร มีพฤติกรรมแบบไหน ชอบเสพข่าวอะไร ชอบเสพสื่อแบบไหนนะคะ ถ้าคุณรู้สิ่งเหล่านี้นะ คุณก็จะสามารถนำพาตัวเองค่ะ ไปอยู่ในที่ที่ลูกค้าอยู่ ไปอยู่ใน สายตาของเขาได้ค่ะ ต่อไปสิ่งที่2นะคะ นั่นก็คือคุณได้ทำคอนเทนต์ที่สามารถเข้าถึงคนได้หรือยัง คนในที่นี้นะคะ ก็ให้หมายถึงลูกค้าที่เราต้องการด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คอนเทนต์ที่เราทำออกไป ไม่ได้ทำมาเพื่อทุกคนค่ะ เราไม่ได้ทำคลิปเพื่อให้ทุกคนดูค่ะ แต่เราทำคลิปเพื่อแก้ปัญหาให้กับใครบางคน และใครบางคนนั้นแหละค่ะ ที่จะกลายมาเป็นลูกค้าของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ลองไปดูซิว่าคอนเทนต์ที่คุณทำออกไป มันตอบโจทย์ มันช่วยเหลือ มันแก้ปัญหาให้กับคนที่คุณต้องการมาเป็นลูกค้าแล้วหรือยังนะคะ ต่อไปสิ่งที่3ค่ะ นั่นก็คือการกระจายช่องทางให้ได้มากที่สุด วันนี้คุณรู้อยู่แล้วถ้าใครทำออฟไลน์เนอะถ้าหากคุณอยู่ในออฟไลน์เนี่ย การเพิ่มช่องทางของคุณก็คือการที่คุณต้องพยายามกระจายไปขายในที่ต่างๆให้มากขึ้นอาจจะเข้าไปใน Modern Trade เข้าไปในเซเว่น กระจายไปตามร้านค้าสาขาต่างๆให้มันเยอะๆ แต่วันนี้การที่คุณอยู่ในออนไลน์เนี่ย มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณเป็นการกระจายช่องทางได้ แต่ในออนไลน์ก็ต้องกระจายออกไปอีกค่ะ กระจายยังไงนะคะ วันนี้ในออนไลน์เนี่ยมีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายนะคะ ให้คุณใช้ เพราะฉะนั้นมันมีกี่แพลตฟอร์มก็ไปใช้ให้หมดค่ะ Facebook TikTok YouTube IG Shopee Lazada JD Central หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่คุณสามารถจะกระจายไปได้ ซึ่งจะบอกเลยว่าการกระจายช่องทางในออนไลน์เนี่ยมันง่ายแล้วก็ต้นทุนต่ำมากๆ ยิ่งกว่าในออฟไลน์ซะอีก เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณมีช่องทางฟรีๆอยู่ในมือแล้วนะคะ ก็จงไปกระจายช่องทางให้ได้มากที่สุดค่ะ วันนี้ธุรกิจของคุณนะคะทำทั้ง 3 ข้อนี้หรือยังนะคะ ลองพิมพ์มาบอกจอยหน่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ